Kinkliang
สวัสดีค่ะ อยู่กับ Kinkliang ค่ะวันนี้เราจะมาทำเมนูก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระนะคะ <laughs> ตอนนี้เราต้มน้ำเดือดแล้วนะ ทีนี้เราก็เตรียมนะคะ เตรียมไก่นะ เป็นตีนไก่ เป็นน่องไก่ แล้วก็เป็นตะโพกไก่นะคะ แล้วก็หัวไชเท้ามะระตอนนี้เราหั่นเป็นชิ้นนะคะ แล้วก็เราแช่น้ำเกลือไว้นะ อยู่ในกระมังนะคะ เดี๋ยวเราค่อยใส่นะ แช่น้ำเกลือหน่อยๆนะคะ ไม่ต้องใส่เกลือเยอะ ต่อไปเราเตรียมนะ เครื่องปรุงนะคะมันก็มีกระเทียมทุบนะคะ รากผักชี แล้วก็เครื่องต้มก๋วยเตี๋ยวนะคะ เกลือ น้ำตาลนะคะ วันนี้เราใช้น้ำตาลกรวดนะ แล้วก็มีนะคะ น้ำมันหอยนะคะ ซอสฝาเขียว แล้วก็ซีอิ๊วดำ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่นี้ลงไปก่อนนะคะ เครื่องปรุงทั้งหลายใส่ลงไปก่อน เราค่อยชิมรสชาตินะคะ ตอนที่เราทำไปเนี่ย เราอยากให้เขาเป็นแบบไหน เราค่อยชิม ใส่ตีนนะ
ตีนชิ้นใหญ่ๆเลย
ตีนเบ้งเลย โอ้ นี่อีกอันหนึ่ง นี่ยังอยู่เล็บ หม้อเราจะเล็กไปไหมเนี่ย
หม้อเล็กไปเลย
เดี๋ยวเราจะปรุงรสเขานะคะ ด้วย น้ำมันหอย ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะ ได้ อันนี้เราปรุงรอบแรกก่อน แล้วค่อยชิม ผักเขียวนะคะ <laughs> ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ อีกนิดนะ เอาสีไอ้เดี๋ยวทีนี้เราจะตุนเข้าไป ตุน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  ให้ไก่เปื่อยนะ เดี๋ยวปิดฝาหน่อยๆ เดี๋ยวเราจะตุ๋นไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวถ้ามีฟองเดี๋ยวเราจะมาเอาออกนะคะ ตักออกนะ ใบเตยนะ ล้างมัดใส่ลงไป ปิดฝา กลิ่นหอมมากเลยจ้า เดี๋ยวเราจะใส่มะระลงไป หัวไชเท้า โอเค เดี๋ยวเราจะปิดฝาตุ๋นไว้นะคะ หอมมากเลยจ้า เราช้อนฟองออกนะคะ เพื่อให้ น้ำซุปของเรามีความใส เราตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ ไฟเราไม่แรงเกิน เพราะเครื่องเมื่อกี้นะ เครื่องก๋วยเตี๋ยวนะคะ ถ้าเกิดว่าเรา ใส่ใน ถุงผ้าอาผ้าขาวก็ได้ ห่อผ้าขาวไว้ก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราตุ๋นไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวทีนี้เราก็ชิมนะคะ รสชาติเขาจะแบบอ่อนๆนะคะ อ่อนนิดๆนึง เราก็เลยเดี๋ยวเราจะเพิ่ม เพิ่มของทุกอย่างนะคะ น้ำมันหอยนิด นะคะ อ่า ซีอิ๊วขาวนิดนึง เดี๋ยวเขาจะลงตัวพอดีเลย ซีอิ๊วดำ เพิ่มสีสันอีกนิดนึง ฝาเขียว ค่ะ นี่เรารวมกัน อืม เดี๋ยวเราใส่เกลือนิดนึง อืม โอเค เราลองชิม อืมรสชาติ เข้มขึ้นมาแล้ว อืม กำลังจะเปื่อยแล้วค่ะ ต่ออีกนิดนึง เดี๋ยวระหว่างนี้นะคะ เราก็จะลวกเส้น ลวกเส้นพลาง
ลกเส้นทางเลย
ๆ ลวกเส้นลวกผักไว้พลางนะคะ
เย้
ตอนนี้น้ำซุปของเรารสชาติโอเคนะคะ อร่อยแล้ว อันนี้เราปรุงเอาเองได้เลยนะคะ ส่วนไก่ก็เปื่อยแล้วค่ะ อืม มะระก็เปื่อย มะระนี่ที่เราใส่ลงไปนะ คือเราจะเข้าใจว่ามันจะมีความขมใช่ไหมคะ ที่จะออกมาเป็นน้ำซุป แต่ว่าไม่มีรสชาติความขมของมะระในน้ำซุปนะคะ รสชาติก็เป็นเหมือนน้ำซุปทั่วไปเลยนะคะ อร่อยอร่อย ค่ะ โอเค แล้วทีนี้เราก็จะใส่ลูกชิ้นนะคะ ลงไป ด้วย อันนี้เราเพิ่ม รายการนอก <laughs> นี่ ทีนี้เด็กของเราก็เตรียมตัวพร้อมที่จะทานแล้วค่ะ ระหว่างที่เราตุ๋นนะคะ เราก็อย่าลืมนะ เรา ที่จะ ทำกระเทียมเจียวไว้นะคะ สับ กระเทียมปอกล้างแล้วก็สับให้เรียบร้อยแล้วก็เจียวไฟกลางๆนะคะ จะได้กระเทียมที่สีเหลืองทองนะ สักครู่หนึ่งนะคะ เราก็จะตักให้เด็ก ก่อนเลย เพราะว่าเด็กเราเนี่ยนักกิน และเขา โอเคค่ะ เด็กของเรานะ มีแต่เส้น
อันนะ
เด็กของเราผักที่เราลวกไว้ก็ไม่เอา เอาน้ำ เอาอะไรอีกคะ
เอาลูกชิ้นเอาไก่
อ๋อ ลูกชิ้นเราค่ะ
ไม่เอาฟุตไก่นะ
ไม่เอาฟุตไก่เอาได้ค่ะ
ลูกชิ้นสองอัน
ลูกชิ้นสอง อืม เอาน่องไก่ไหม
มีส่วนอื่นไหมไม่ใช่น้อง
ตะโพก
เอาแชโพกไม่เอาหนัง
เอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องเอา
ป้า ป้าบอกว่าถ้าไม่กินหนัง
ตะโพกชิ้นใหญ่เลย
ป้าบอกถ้าไม่กินหนังไม่ต้องใส่
อืม เอาตะโพกทั้งชิ้นเลยไหม
ได้
อืม ได้ได้ เดี๋ยวเอาหนังเราเข้าไปเอา ว้าว โอเคไหม
โอเคค่ะ
อันนี้ของเด็กนะคะ ของเด็กนะ เด็กไม่ไม่กินผักเลย อย่างนี้ใส่กระเทียมเจียวไหม
ใส่ค่ะ
อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปตัก เดี๋ยวเราเบาไฟก่อนนะคะ โอเค เบาไฟแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาตักเสิร์ฟกันสักหนึ่งถ้วย เสิร์ฟผู้ใหญ่ละกันในเมื่อเด็กอ่ะเขาไม่กินผัก
ไม่เอา
<laughs> ว้าว ลูกชิ้น แล้วก็ มะระตุ๋นจนเปื่อยเลย
หอมมาก อืมน้องบอกอร่อยมากเลย
ตีนไก่ดึง
เขาไม่ติด เดินสัญญาณอินเทอร์เน็ต
ๆว้าวแล้วก็ น้องไก่ วายเบ้งเบ้งเลยชามนี้ อืม ไปน้ำซุปก็ใส่มา อืม อืม ว้าว โอ้ เดี๋ยวเราไปใส่กระเทียมเจียวกับต้นหอมผักชีกันนะคะ อ้าวโอเคค่ะเราปรุงเรียบร้อยแล้ว สวยงามมากทานมากรสชาติเป็นยังไงบ้างน้องรีวิวมาหน่อย
อร่อยมากเลยค่ะ ตัวไก่กับตัวเส้นมันเข้ากันเข้ากันอร่อยมากๆเลย้ค่ะ
โอ ค่ะ โอเคค่ะ ของเราก็อร่อยมากเลยนะคะ ผักเพียบ ผักอยู่ข้างล่างผักอยู่ข้างบนมะระของเราก็เปื่อยตีนไก่ก็เปื่อยน่องไก่ก็เปื่อยรสชาติลงตัวพอดีมากเลยโอเคค่ะ ขอตัวไปทานก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กิน เกลี้ยง วันนี้เกลี้ยงแน่นอนหนึ่งหม้อ มาอีกถ้วยหนึ่งค่ะแบบอลังการเลย ว้าว ใส่ลงไป กระเทียมเจียวหอมๆเดี๋ยวเราก็จะใส่พริก ลงไปด้วย อืม โอเค ถ้วยนี้จัดว่าเด็ดค่ะ ไปกินก่อนนะไปแล้ว